คนเราจะมาบอกสูตรผิวขาวกันนะ นี่นะคะเริ่มแรกใช้ครีมกันแดดนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆโอ๊ะ นี่นะคะโอ๊ะ ไปเลยค่ะเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้นะ จับ หนูหนาว
ใจคือแก ไหนโทรศัพท์แม่แม่วางไว้ไหน
<laughs>
หัวหลอกเอามาเบิ่งก่อน
เอ๊ะ ไม่ใช่อันนี้หนูเล่นของพ่อ
ทุกคนเราจะมาบอกสูตรผิวขาวกันนะ นี่นะคะ เริ่มแรกที่ครีมกันแดดนะคะ ดูใกล้ๆนี่ค่ะ โอ๊ะ นี่นะคะ โอ๊ะ นี่นะคะ เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ
มุกดา
จับ หนูหนาวนะ
แต่งคือแท้ ไหนโทรศัพท์แม่แม่วางไว้ไหน หัวเราะเอามาเบิ่งกัน
ฮะ เอ๊ะ
เอามาเบิ่ง
มา